ครับ เนื่อง สืบเนื่องมาจากรถไม่มีแรงนะครับผม <coughs> จะพา เพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับ อาการ รถวิ่งได้ประมาณสิบนะครับผม ก็ ไล่ไปไล่มา ก็มาเจอจุดนี้นะครับ เนี่ย ปกติมันจะนี่ครับชามหลังเนาะ จะมีอันนี้กดอยู่ แล้วทีนี้ผมสังเกตว่าตัวนี้มันมันขาดเนาะ เป็นรู เป็นรูประมาณสามจุด มันมันจะเป็นตัวครอบนะครับตรงนี้ สังเกตดูปุ๊บ แล้วทีนี้เวลา เอ่อสตาร์ทรถอะสายพานร่องสายพานจะเอียงอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่เท่ากัน แล้วทีนี้สายพานก็ร้อนไวนะครับ รถก็ไม่วิ่ง ตัวชุดนี้ก็ร้อนไว ไล่ไปไล่มามาเจอจุดนี้ครับ ลูกปืน นี่ครับ ลูกปืนสไลด์หายนะครับ ทะลุ ตัวสไลด์มัน มันหายไปก็เลยทำให้ตัวนี้มันฟรีตลอดนะครับ ฟรีแล้วไม่ไม่ไปจับชุดคลัตช์ ชุดคลัตช์ก็ผ้าคลัตช์ก็หมดนะ นี่ครับ อาการรถวิ่งได้ประมาณไม่ถึงสิบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการ ซื้อมาเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนชุดนี้ด้วย ชุดนี้ด้วยครับ ก็น่าจะจบครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครเจอการเดียวกันนะครับผม นี่จุดเล็กๆเนี่ยครับ จุดนี้ ชุดนี้ก็เละมาครับผม นี่ ตัวชามหน้าเละมา ของเก่ากับของใหม่ครับ ใหม่เบิกใหม่เลยครับ เบิกใหม่ครับ ง่ายดี เงียบครับ ใส่เข้าไปครับ ต่อมาเรามาทำการประกอบชุด ชามหน้ากันนะครับผม เราก็อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็มาตรวจเช็คเม็ดนะครับผม เช็คเม็ดว่า ปกติไหมนะครับผม เช็คอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม พอตรวจเช็คแล้วเราก็ ทำการ ทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า ถ้า มีคราบน้ำมันหรืออะไรจะทำให้เกิดการลื่นนะครับผม ก็เช็คทำความสะอาดด้วยนะครับ ชาร์ปี ที่ เล็ดลอดเข้าไปนะครับผม ก็ จะทำการล้างทำความสะอาดนะ ก็จะเอาหาผ้าหรืออะไรครับ มาเช็ดนะครับ อันนี้ เพราะว่าจะทำให้ไม่ ไม่ให้ลื่นนะครับผม นี่ครับ แล้วกัน ทำความสะอาดนะครับผม ก็เอาชามเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอามือกดสายพานนะครับ นะครับ เอามือกดสายพานเพื่อที่จะให้เข้า กับชุดฝั่งหน้าได้นะครับ นี่ครับ ก็มันจะเข้าไปแล้วเราก็เอา ชามใบพัดนะครับผม เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปให้สุดเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็
ล็อก
นำปิ้นล็อกนะครับ เป็นเป็นล็อกดาว ใส่เข้าไปตรงล็อกนะครับ แล้วก็ เรายัดให้มันสุดนะครับผม
ตัวนี้ก่อน
นี่ครับ ไอ้ มีจะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับผม ให้ใส่ก่อนนะ พอดีลืมนะครับ ก็ยัดเข้าไปเลยครับผม ตัวนี้อย่าใส่ปิดนะครับผม ครับ ก็ จะเข้ายากนิดนึงครับ ก็ดูว่าให้มันสุดนะครับผม แล้วก็ ยัดเข้าไปนะครับผม ได้แล้วก็เอา แหวนดาวนะครับผม แหวนดาวใส่เข้าไปนะครับ พอใส่แล้วก็เอา ชุดสตาร์ทนะครับ ก็จะมี ตัวล็อกอยู่นะครับผมก็ขันน็อตเข้าไปนะ นี่ครับ ขันน็อตเข้าไป พอขันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอา ลูกบล็อกยาวๆหน่อยนะครับมาค้ำนะครับผม มาค้ำเพื่อที่เราจะขัน นี่ครับ จะไม่เอาปืนลมยิงนะครับเพราะว่า อาจทำให้เกลียว เกลียวเสียนะครับ ถามว่าเอาค้ำแล้วมันแตกไหมก็ ต้องค้ำค้ำจุดที่ หนาๆหน่อยแน่นๆนะครับผม แล้วก็ชามจะแตกไหมก็เราต้อง ถ้าระหว่างชามแตกกับไอ้เกลียว เกลียวพังผมว่าเกลียวเกลียวสำคัญกว่านะครับผม ว่ามันต้องผ่าเครื่องนะครับผม เสร็จแล้วก็ ต่อสายน้ำมันนะครับพอดี คาบูมันรั่วอยู่นะครับผม ต่อน้ำมันแล้วเราก็ ลองสตาร์ทดูครับ นี่ครับผมสตาร์ทไม่ติดครับผม เพราะว่า แบตหมดเนาะ สตาร์ทไม่ติดเราก็ ใส่ฝาครอบนะครับเอาฝาครอบสตาร์ทเท้ามาใส่นะ ข้อดีของพวกฟีโน่นี่มันสตาร์ท สตาร์ทได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกสกูปปี้หรือสกูปปี้พวกนี้นะครับจะต้องใส่ฝาครอบทุกครั้งนะครับตอนสตาร์ท นะครับก็ จะมี O-ring อยู่นะครับผมข้างหลังเราก็ใส่ O-ring ไปด้วยอย่าลืมนะครับผม นี่ครับ ใส่ฝาครอบแข้งเข้าไปนะครับผม แล้วก็ยึดน็อตเบอร์แปด ให้เรียบร้อยนะครับผม ขันน็อตนะครับผมเบอร์แปด เสร็จแล้วสตาร์ทลองดูนะครับผม ก็เป็นสตาร์ทเท้านะครับผม ก็ติดได้ปกตินะครับผม ทำความเร็วได้นะครับผม ก็ช่วงล่างก็เงียบนะครับผมจากที่เปลี่ยน ไปนะครับผมเปลี่ยนอุปกรณ์ไป ครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ